โอ้
นะโอเคครับ เข้าสู่เกมแรกใน Best of Two นะครับ แมตช์แรกของ Riyadh Masters 2022 ในวันแรกรอบแบ่งกลุ่มครับผม
อือฮึ
ก็อยู่กับคู่ Liquid พบกับ tsm นะ
อืม
Liquid อยู่ Radiant tsm อยู่ The Dire ครับ เปิดมาถึงก็ Smoke ทั้งคู่
อือ
Saberlight เอา vision ของตัวเองซึ่งเป็น Night Stalker นะ
อืม
มาแบบเปิด vision ให้และเจอกันแล้ว
โอ้สมองแตกอย่างรวดเร็วครับโอ้โห
กลายเป็นกัชอัด โอ้โห แล้วเป็นทิมาโดโดนด้วยครับ แย่แล้วแบบนี้body block จากบ็อกซี่อย่างต่อเนื่องและทิมาโดไม่รอดเป็น ana ได้ first blood
โอ้โหยิ้มเลยครับอย่างนี้
ส่วนด้านล่างก็มีมูนเมเดอร์คอยชาร์จกดดันใส่เกือบตายครับผมตรงนี้คอปสติ๊กขึ้นมาจังหวะ 2 แล้ว rebound โดดสวนดูบูไปกลายเป็นเติม move speed ให้ใส่แล้วก็จัดการดูบูไปได้ด้วย แต่ทิมาโดเปิด Metamorph มาแล้วบ็อกซี่รีบทุ่ม save ใส่เอาไว้ก่อน
อุ้ยทิมโดยังยืนใน position ที่รอยิงใส่อยู่นะครับอุ้ย
อุ้ย กัสสวนไปและโดน
อือหือ
right click 2 ทีตายครับตรงนี้บ็อกซี่พยายาม body block และให้ creep ช่วยทำงานโดดมาเติม damage ทิมาโดอีกรอบหนึ่งแต่เริ่มจะ
อุ้ยโดดไม่โดน
trade สู้ไม่ได้และแถมดูบูเขากลับเลนมาแล้วด้วย พร้อมจะ trade เต็มที่มงเต็มที่ครับผมแล้วด้านล่างซิเลเตลกับรำคอนหนึ่งชุด damage right click เติมปิด kill เซเบอร์ไลท์ได้ในที่สุดครับผม
อือฮึ
เนี่ยตอนนี้คืออินเสเนีย combo พร้อมแล้วครับ พร้อมที่จะซัดแล้ว
อือฮึ
เอาอินเสเนียมารับ1 skill และมีโดดมาเติมทุ่มหนึ่งจังหวะแต่ติดใบจาก Creeping Fear ไม่เป็นไรใส่ sidekick ให้กับดอนเบรกเกอร์ครับผม แต่ tsm smoke มาครับด้านล่าง 2 คนเลย
โอ
คีเปอร์กับไทนี่
้
โอ้โหแล้วบ็อกซี่เดินมาอินวิสรูนไง
จ๊ะเอ๋
เอ้า sentry เจอพอดีเลยทุ่มตัดทางด้านไบรอัลไปก่อน สุดท้ายแล้วชาร์จจากมูนไปได้อวาทอส combo ตุ้มตัวแตกครับผม
ปล่อยเลยครับไม่มีทางช่วยได้ครับ
เสียบ็อกซี่อย่างรวดเร็วแล้วมากันถึง 4 คนแบบนี้อินเสเนียโดนชักกระตุกจังหวะจะโยนค้อนออกไปเจอ
โอ้โห
Creeping Fear ปิดปากอีกด้วย 4 รุม 1 อาวาลันซ์เติมต่อเรียบร้อยไปแล้วเป็นจูบู double kill
โดนกดดันนิดหน่อยแต่ว่าสบายๆครับ
เอ้ยมีบ็อกซี่มาด้วยครับผมตัวนี้โดดมา slow แต่ว่า armor เยอะมากๆ เรียกได้ว่าเคาะแทบไม่เข้าราเวทจะ burst ตายไหมราเวทและ Splinter Blast combo burst ตายในชุดเดียว
ไม่ได้ Sunder ครับอัพ Sunder มาแต่ว่าไม่ได้ใช้โดน Chain Stun
เอาแย่แล้วครับกลายเป็นมูเมเดอร์ TP ลงมาช่วยทำได้แค่ทำ creep และอาณาขอค้อนมาเก็บ assist หน่อย
อ้าว
เมเก้ Splinter Blast จะ last แล้วเป็นใส่ได้ kill ไป คือได้ safe lane ฝั่งตรงข้ามแล้วเรา
โอ้แล้วมาแล้วครับ
hold lane safe lane แต่ว่าเขามากันเพื่อโฟกัสไซและไซเพิ่งจ่าย
โอ้โห
Ravage ไปด้วยนะเซเบอร์ไลท์บินเปิด map ให้ก่อนครับผมตอนนี้เช็คแล้วเจอทางด้านเมเก้มาถึงปุ๊บเจออวาทอส combo ไปและเมเก้ที่โดน Creeping Fear ไม่มีสิทธิ์ต่อต้านครับผมไม่สามารถเชสเปลได้แต่ที่มาโดมาด้วยแล้วเปิด Metamorph โฟกัส tower ไปใส่ได้แค่ตัด creep ออกไปเท่านั้นด้วย build 4 Kraken Shell ของเขาก็ปล่อยไทยไปครับทำอะไรไทยไม่ได้เซเบอร์ไลท์กับไบรอัลตรงนี้มี free blink นะโยนทางด้านของเซเบอร์ไลท์ไปที่อินเสเนียต่ออวาลันเติมให้แล้ว right click ตบทางด้านของอินเสเนียไป 10 นาทีแรกจบไปที่สกอร์ 7-6 ครับผม active กันมากๆทั้ง 2 ทีมนะ
ทุกคนแบบวิ่งหนีไทเตอร์กันหมดครับไทเตอร์บอกมาเร็วมาเร็วมาเล่นกันหน่อย
อ่ะเล่นหน่อยแล้วกันอวาลัน ไป 1 ทีชาร์จ 1 ทีเซเบอร์ไลท์บินเปิดแบบให้เราเจอราเวทโดน 4 เต็มข้อเลยแล้วมีโซล่าการเดียนโหลดโดดลงมาพร้อมกับทางด้านรำคอนและฮอนจานากลายเป็น fight ที่ TSM บอกว่าจะเล่นกับไทยแต่โดนไทยล่อครับผมดาบนี้มันบวก 2 นะ คือมันเอาไทยมาแบบชวนเล่นอ่ะแล้วก็เอ้ยสวัสดีเรียกเพื่อนมาฟ้องเพื่อน
ขาดอีก400แล้วอ้าววิ่งมา
เซเลเตลมาเจอดูบูพอดีและหลับตัดหนึ่งแต่เขามาถึง 2 2 รุ่ม 1 ผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงแต่เติมเลือดครับผมแล้วเพื่อนๆไม่มีใครมาช่วยปล่อยดูบูมงไปเหรอไบรอัลมาช่วยอาวาลันทอสแต่ว่า
โอ้
damage ปิดไม่พอครับผมกลายเป็นไบรอัลหาเรื่องใส่ตัววิ่งเข้ามา
โหโดนสโลครับ รอไปได้นะ
เกือบไปมีมูนเมนเดอร์ช่วยพอดี มันจะเป๋ทั้งไนท์ซ็อกเกอร์ทั้งไทนี่ทั้ง 2 ตัวเลย
โอ้ยโอ้โหแล้วดูครับวัดเชิงครับวัดเชิงเลือดน้อยมากครับ ana แต่ว่ากล้าเล่นครับแล้วเบดเมลสวนไปอ้าววินเนอร์เคิร์สต่อเรียบร้อยโดนล่อครับ
เคิร์ส
ติ๊บใส่เลยเซฟไลท์มาลองเชิงอะไรกับแชมป์ TI 2สมัยครับ
ฟาร์มอยู่พอดีครับผมแล้วเมเคอาร์คติกเบิร์นมาเจอสปินเทอร์บาสเปกเตอร์ฮอนมาเติมด้วยกลายเป็นไทนี่โดนปิด kill ไปอีกหนึ่งและไทนี่ก็เริ่มจะจมขึ้นไปทุกทีทั้งที่ซื้อ blink มาแต่ว่า score kill นั้นตามผม
เดินไม่ออกเลยจะสวนใครก็ไม่ได้ครับอุ้ย
อ้าวเซเบอร์ไลท์เจอเมเคแต่ว่ามีโดดแปะ
อ้าว
move speed ให้สุดท้ายแล้ว Creeping Fear ไม่ได้คุมและเคิร์สจับฆ่าเลยครับตรงนี้ใส่มาเตรียมพร้อมแล้วที่จะโดนหลับตัดไปก่อนก็เลยจะราเวทพอดีแต่ไม่เป็นไรปักเสาให้กำลังใจไปแล้วเสานี้แจกเงินไหมเอ่ยไม่รอดครับผม100 โก
ฟาร์มไวจริงครับทีบีแต่ว่า
โซเป็นตัวเก่งของเขาเอามาแล้วครับแล้วก็ได้ไวเวิร์นตัวใหญ่ไปด้วยนะบีบคอแบบนี้และรีด
ชนะหรือเปล่า โอ้โห โอ้โห
damage จัดการไปอินเสเนียโดดลงมาแต่ช่วย save ไม่ทันแล้วลงมาเจอแวสเซลครับผมละลายทีละคนตรงนี้เอ้าให้ใครตีอ่ะ ตอนแรกนึกว่าจะให้ทิมาโดคิวผมตอนแรกก็งงๆกันอยู่เอาไม่ตีเหรอก็ต้องไปแล้วครับอุตส่าห์จ่ายมาแล้วนะทำไมเอาตอนนี้เนี่ยไม่รู้จะ อีกทีนึงคือแบบเสียโอกาสแล้ว
โหแล้วเป็นวินเทอร์ที่ตายทีหลังด้วยนะ20 วิ contest โซชานไม่ได้ครับน่าจะต้องปล่อยหรือเปล่า โอเคปล่อยเลยครับ โอ้แต่เป็นไทนี่นะไทนี่เอจิส
ไทนี่เก็บจิสไปส่วนบ็อกซี่ก็ไปอีเตอร์เลน item หลักปกติครับผม มาถึงปุ๊บเจอไบรอัลเปิดก่อนเลยอาวาลันทอสไปใส่คลิปปิ้งเฟียไทยโดนใบอย่างต่อเนื่องต่อให้ปีคักเอเชลก็ช่วยอะไรไม่ได้แต่ว่าไม่ตายครับผมราเวทสวนกลับมาได้ตรงนี้ที่ไปโดดพ็อป BKB บวกเมตาหมอกมาโฟกัสใส่ก่อนคนแรกแล้วโดนเคิร์สเบิร์น BKB ไป อนาแมนต้าล้างแวสเซลก่อนตอนนี้ทางด้านของไทนี่ที่เสียจิสครับผมลุกขึ้นมาบิงอาวาทอส combo ต่อสุดท้ายอานาไม่รอดโดนชาร์จเต็มข้อจากมูเมเดอร์ผมแล้วมีดูบูบีบคอสวยๆได้ทางด้านบ็อกซี่ตามมาต่อด้วยเซเบอร์ไลท์บินคุมน่านฟ้าผมไม่ยอมให้ไวเวิร์นคุมน่านฟ้าของตัวเองหรอกจัดการเมเคได้ไหมตรงนี้เมเคโดนแวสเซลเปิร์นอยู่แล้วเจอทอสบวกกับชาร์จเป็น team wipe เลยครับ triple kill ที่มาโดผมพลังเทอร์เรอร์เบลดแห่งโซน NA ครับ
โอ้โหช็อตเดียวครับ ยังเล่นยากอยู่ดีครับ
อุ้ยเมตามอบมาอีกแล้วครับผมและซิเวชมาแล้วพอดีทุกอย่างเลยแล้วบ็อกซี่เดินเข้ามาดู
โอ้โอ
rune พอดีเจอวีโอวิฟจากมูเมนเดอร์ครับผมแล้วตรงนี้เข้ามาปิดปากไซไม่ให้จ่าย skill เลยส่วนทั้งสิ้นแต่ไซก็ไม่ได้มีราเวทนะเซเบอร์ไลน์บินเปิด map ไปต่อครับผมเจอบ็อกซี่งัดบ็อกซี่ได้ไหมบ็อกซี่เปิดอลิชา move speed กด Phase Boots วิ่งให้ไวที่สุดแต่ว่าอะไรมีฟรี blink โยนทิมาโดมาครับผมแต่ทิมาโดยังเทียบ speed บ็อกซี่ไม่ได้นะ rebound ต่อด้วยแล้วรีบ TP หนีไปสุดยอดอภิมหา mobility support ครับผม
อุ้ย แล้วอนาโดนครับโอ้โห
อ้าวกลายเป็น carry โดนแทนอ้าว support ไม่อยู่แล้วเหลือเป็น ana คนเดียวเท่านั้นกดแมนต้าซื้อเวลาไว้แต่ว่าเจออาวาลันเซตให้ทิมาโด
โอ้โห
right click อย่างเมามันทิมาโดฟินสุดๆไปเลย2 fight ติดต่อกันแล้วได้สเปกเตอร์ตัวใหญ่ไปนะครับ เจอเซเบอร์ไลท์มาลึกเลยจะเปิดใส่เซเบอร์ไลท์หน่อยเจอใบคอกไปก่อนตรงนี้ปักเสาถ่วง
โอ้
damage เอาไว้เซเบอร์ไลท์กิน creep และ Dark Ascension อีกแป๊บหนึ่งนะถึงจะรี cooldown เสร็จสุดท้ายกลายเป็น damage ไม่พอจัดการแต่มาเจอดูบูครับมีมูนเมนเดอร์ฟอสตาพามาด้วยอานารีบ้
โอ
ใช้ค้อนตามลงมาเติมไฟฮอนเล็กครับผม
เป็นบิววิสพยายาม save ตัวเบนแต่ว่าไม่ได้นะครับอุ้ยแล้วใส่ต่อเลยครับโอกาสไม่ได้มาบ่อยๆ แต่ว่าโดน slow เข้าไปจะโดนสวนเองแล้วบอกไทนี่เดินมาแล้วครับ ไม่ได้ครับ แต่ว่า
มาถึงปุ๊บฮอนเปิด
โอ้โห
map blink Ravage ได้ 2 ตัวแนวหลังก่อนเลยครับผมแล้ว2ตัวแนวหลังโดน pick off ไป ตรงนี้เซเบอร์ไลท์พอ BKB มาแต่ยังจัดการเมคเคไม่ได้เอาแล้วครับ พลังของคุณกำลังจะหมดแล้วเซเบอร์ไลท์เมคเคจะขอครอบครองน่านฟ้านี่คืน แต่ว่าอะไรโดนใบคืนว่ะใบรี cooldown เสร็จอีกแล้ว
โอ้โห
แต่มีดอนเบเกอร์โดดมาเติมเลือดพลิกไฟให้แต่ไบรอัลตามมาอาวาลันฟอสแต่ว่ายังปิด kill เมเก้ไม่ได้ครับ แล้วเจอ Curse Break ทางด้านไบรอัลไว้เซเบอร์ไลท์กลับมาคีปปิ้งเฟียโฟกัสเมเก้แต่ไปไม่ถึงเมเก้สักทีเมเก้ใครยับยับเลยที่มาโด BKB เมตามอร์รี damage ใส่ ana รีบวิ่งจูเข้าป่าไปก่อนแล้ว BKB ของที่มาโดใกล้จะหมดแล้ว ต้องรีบเตรียมถอยแล้วหรือเปล่าแต่เขาครอง high ground อยู่ครับผมตอนนี้
อุ้ยแอบยิงแอบยิง
มีทางด้านของไวเวิร์นที่แอบยิงอยู่ส่วนไซเข้ามาจะโฟกัสที่มูนเมนเดอร์มี buyback มาจากบ็อกซี่ครับผมสเปกเตอร์ ฮอนลงมาอีกรอบหนึ่ง และเป็นฮอนเล็กนะตรงนี้เจอวีโอวิฟเบรกไฟไปก่อนจัดการทางด้านวีโอวิฟไปมูนเมนเดอร์จ่ายวีโอวิฟเพื่อซื้อชีวิตตัวเองนะแต่ว่าไบรออนนั้นถอยตามมาไม่ได้ครับเจอ
โอ้วันบายวันครับวันบายวัน
slow slow และ slow ไม่หยุดไม่หย่อนเลย สุดท้ายเหลือเป็นดูบูตรงนี้ซึ่งถอยทันไหมเอ่ยเปิดบอร์ดไปแล้วหลับตาหนึ่งแต่เจอไวเวิร์นและบ็อกซี่โดดตามมาจับทุ่มมาให้เมคเคฆ่าและเมคเค
เรียบร้อย
fight นี้ไม่ตายครับผม
เราไม่พอครับได้โลชานต่อเลยโอ้โหเรียกว่า comeback มาเลยนะครับ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้โห
ทิมาโด ซิเวตวิ่งเข้ามาแล้วไบรอัลมาเปิดให้ตรงนี้อาวาลันทอสและยัดใบใส่ครับผมจัดการอินเสเนียตัวปัญหา team fight ไปได้แล้วก็ใส่ที่ TP หนีเจอวอยดักพร้อมกับวิวโอวิบวิบวับไปไหนไม่ได้
เดินไม่ออกครับ
ไบรอัล double kill ครับผม fight นี้ แล้วเหมือนเมื่อกี้เซเบอร์ไลท์ได้บลิงสเตรนมาละโอ้ย warp ลงมาเลยว่ะมากับเบนครับผมเบนหลับให้แล้ว
โอ้
warp ลงมากระทืบอินเสเนียไปไม่มีคน counter team fight แล้วเว้นแต่ว่าจะ buyback มาแล้วมา Solar Guardian นะ buyback มาครับ Solar Guardian save ได้ไหมเอ่ย
อุ้ยตีไม่โดนครับ
save ไหวไหม ไหวว่ายังยื้อได้ครับผมแล้วมี curse ซื้อเวลาอีกแต่ว่าโดนทิมาโดคนเดียวเต็มๆตรงนี้ทิมาโดโดนทุ่มมี Force พาทิมาโดมาทิมาโดแมนต้าสวนไปและซันเดอร์ยืมเลือดกับ ana หน่อย คิปปิ้งเฟียปิดปากไว้ทิมาโดพยายามเร่ง damage สู้แต่ว่า ต้องถอยออกมาตั้งหลักนิดหน่อยอันแน่ได้ไขยาวๆครับผมตรงนี้เป็นฟรีจังหวะฟรี damage ของทิมาโดอีกแล้ว เดินถอยออกมาได้แล้วมี Force Staff save จาก
damage ไม่พอครับ
support ครับผมกลายเป็นว่าได้ยิงฟรีๆยาวๆพลังสกาดิครอง fight เช่นเคย
โอ้โหไม่ตายนะ
และเป็น 5ศพต่อเนื่องเลยนะเพราะเมื่อกี้ buyback มานะครับอินเสเนีย
ซื้อมา
เห
def ครับ แต่ว่ายังไงบาแลกก็แตกอยู่ดีครับ
ลือกัน 2 ต่อ
การ Mega Creep ใหญ่เฉย
4และไบรอัลย่องมายาด้านหลังได้ไวเวิร์นไปด้วยเข้าวิวโอวิบวิบวับอีกแล้ว
อ้าว เรียบร้อย buyback อย่างรวดเร็วครับ
ตาบอดช็อตนี้ buyback กลับมาเพื่อยื้อไว้ครับแต่ว่า2 ต่อ 4นั้นจะต้องยื้อครึ่งนาทีเลยพยายามเอาร่างปลอมไปเบอร์เลือดไบรอัลนะแต่ว่า เขาหนา double damage มาด้วยนะและดูผู้มาอีกแล้ว
อ้าว
combo เดิมเลยหลับเซตปุ๊บ
โอ้โห
ใบใส่วิวโอวิบทั้งใบแล้วก็โดนดูดกลับเข้ามามี Solar Guardian บวกเคลือบ heal save ใส่เต็มที่สุดท้ายใส่ออกไปได้ไหมโดนอวตารสกลับเข้ามายังอยู่ในวิวโอวิบอยู่ก่อนตายราเวททิ้งแต่ก็โดนดูดกลับเข้ามาสุดท้ายใส่ไหวไหมใส่
เฮ้ย
ออกไปได้ครับผมแต่เลือดมิดเลยเซเบอร์ไลท์เองโดน เกือบตายเหมือนกันหลับ
อาจารย์วาร์ปหนีแบบโอ้โหกลางวง
save เอาไว้ให้สุดท้ายไม่รอดครับผมเซเบอร์ไลท์กลายเป็นเมเคได้ฟรี damage แล้วเหมือนกันไบรอัลกลับมาล้วงเมเคโยนเมเคกลาง fight เมเคโดน ยิงจากทุกทิศทุกทางกลาง fight นี่ไม่ใช่พื้นที่ของไวเวิร์นเลยทิมาโดยัง control high ground นี้อยู่ครับผม
มาอีกแล้วครับช็อ ต carry วัดกันครับ
และ
ยังไง
สเปกเตอร์เลือดเต็มนะทิมาโดเลือด low แต่ว่าสเปกเตอร์ต้องระวังโดนซันเดอร์ให้ดีทิมาโดบอกอยากซันเดอร์แล้ววอร์ดนี้ก็เป็นวอร์ดของสามเหลี่ยม TSM คุมเหมือนกันแต่ว่าอะไร ana เขาไปล้วงดูบูมาแล้วซันเดอร์
อุ้ยผิดตัวครับ
what
ผิดตัว
ซันเดอร์ผิดตัวแย่แล้วทิมาโดไม่รอด triple kill ana ครับผม
ผิดตัว แล้วไม่มี BKB ด้วยอ้าว
ทิมาโด buyback กลับมานะกับไบรอัลครับผมจะยื้อ fight นี้ไว้ไบรอัลได้อินเสเนียเพิ่มไปอีกหนึ่งคน และจะตบใส่เอาไบดิ้งไลท์
โอ้โห ไม่ทันครับ
ปักเข้ามาหาไบรอัลไม่ทันครับ
แต่ว่ายังไม่จบครับ ยังไม่จบมาแล้วครับฟาร์มเพลินๆ
เจอวิโอวิสเหมือนเดิมและ
โอ้โห
โดนบลอดทอละลายครับเสียไซไปไซมี buyback นะบ็อกซี่เจอโซลาร์บลายอัด slow แบบนี้อาวาลันทอส
บอกซิ ไปด้วยครับ
combo เรื่อยๆได้บ็อกซี่เพิ่มอีกหนึ่งคน
ไม่ไหวครับ
Smoke มาเตรียมตัวเปิดแล้วใส่โชว์ตัวและโดนโยนออกไปก่อนคนแรกแล้วเหมือนเดิม
อุ้ย
Creeping Fear แต่ว่า save ทุกอย่างครับผม Solar Guardian บวกเคลือบ heal save ทุกอย่างไว้
เอ้าทีพี
มีทีบีโดน Ravage ด้วยแล้ว
เอ้า
burst ชุดเดียวตายเลยทีมาโดไม่ได้ถือ Aegis ด้วยนะ
ไม่มี buyback
เจอทุ่มละ Ravage ครับผมส่วนเซเบอร์ไลท์นะก็เจอหมาดชูด
เอ้า
Unleash ของตัวมาซี่ครับผมกับแบชเชอร์
ตายไปเลยครับแบบไม่ได้ทำอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวงงเลยครับแต่ว่า
อุ้ยเดโซพร้อมแล้วพร้อมที่จะ ไถให้มันจบไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สเปกเตอร์ฮอนเปิด map มาปุ๊บ ดูบู Glimmer แต่ว่าอาร์บิซอลแล้วก็รุมตีมีอีออนดิสซื้อเวลาไว้แต่แค่ซื้อเวลาจริงๆประกันชีวิตหมดแล้วครับผมเจอกัชอัดใส่ไม่รอด
เรียบร้อยยังไง
เมเก้ทำเดโซมาแล้วนะครับ เปลี่ยนใจขายทิ้งหรือเปล่าหรือว่า
อุ้ย
เดโซมาแล้วตอนนี้และอานแน่เดโซอ่ะ
สองชีวิตไหวไหม ยิงเรื่อยๆครับไม่ห้ามใช้ Winter Curse เก็บไว้ครับ
BKB หมดเมื่อไหร่ Curse ทันทีตามต่อด้วย
โอ
Solar Guardian และหมัดชุดจากบ็อกซี่เข้ามาตุ้ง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 เรื่อยๆ
้เรียบร้อย โอ้โห
ตัด Aegis ไปได้แต่นั่นแหละครับเมื่อกี้อะไรมิคาซาบอกมี Aegis ไว้ไม่อุ่นใจอยู่ดีลุกขึ้นมาโดนลุมกระทืบชีวิตที่2
โอ้โห สองชีวิตก็เหมือนชีวิตเดียวครับถ้าเป็นช็อตอย่างนี้แต่ว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ผมอ้าว
เซเบอร์ไลท์โอ้ Abyssal ตัด BKB รุมสับและบินหนีแต่ว่าโดด
เรียบร้อย
bash ต่อเนื่องครับผม
พลังแห่ง Moon Shard คอนสแตนต์นะครับ BKB ก็ไม่รอดครับในซ็อกเกอร์ เฮ้ย
เอาเคลียร์วอร์ดก่อนเคลียร์วอร์ดก่อน
อ๋อเกี่ยวว่าก่อนครับอุ้ยอุ้ย ana ลงมา Winter Curse ครับ
มาถึง ปุ๊บจ่าย BKB แล้วโดน Curse บวก Abyssal ครับผม
ไม่ตายอะดิ
BKB จะหมดแล้วส่วนไบรอลนั้นเข้ามาล้วงไทก่อนแล้วเข้าไป
หอนใหญ่ครับ
Creeping Fear ใส่ไทบีบคอไทเททุกอย่างใส่ไทและเหมือนเดิม
โอ้กินคลิป
Solar Guardian บวกเคลือบ heal save ไทไว้เตรียมตัวรับรับระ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 เวทสวนไป
ราเวช โอ้โห
Refresher แล้วโดนวีโอวิเสียจังหวะไม่ได้จ่าย
อ้าว
Ravage ที่2ผมส่วนที่มาโดนั้นกำลังมัวเมากับรำคอโดอิสเนียอยู่ซันเดอร์ยืมเลือดหน่อยซิแต่ว่าอะไรไบรอัลไป toss
โอ้โหท้อกลับ
อานากลับมา toss ขึ้นมาเรื่อยๆ toss ขึ้นมาเรื่อยๆยัดบลอดทอนเข้าไป triple kill ทีมมาโดครับผมรี damage ใส่บ็อกซี่แล้วไม่รอดจอมปีศาจ
ultra kill
Terrorblade ใน fight นี้
โอ้โห
อย่าลืมนะ illusion damage ตัวละ 70% เลยนะครับ Metamorph ใกล้หมดหรือยังครับทิมาโด
โหดูยิงบ้านครับ
โอ้ยแล้วเข้าไปตี illusion ครับเลยเจอไทนี่เปิดแล้ว
อ้าวอ้าวอ้าว
toss มาอ้าว Abyssal ไปที่ illusion ไม่ใช่ตัวจริงเซเวอร์ไลท์ blink กลับเข้ามาแล้วใบโฟกัสที่ทางด้านของเมเก้ไว้ตรงนี้มีทุ่ม
อุ้ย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 
save จากบ็อกซี่
โอเคเรียบร้อย
ทิมาโดบลอดทอรีดอาณาตาย 2 นาทีครับตรงนี้อินเซเนียโดดลงมาแต่ช่วยไม่ทันแล้ว curse จับ 2 ตรงนี้ต่อยเพื่อนตัวเองครับเซเบอร์ไลท์จัดการไบรอลไปได้ส่วนเซเบอร์ไลท์นั้น BKB ถอยกิน creep เติมเลือดก่อนบ็อกซี่ทุ่มมูเมนเดอร์มาได้เซเบอร์ไลท์ blink กลับเข้ามา Creeping Fear และ Blinding Light สวยๆครับดีดได้เมคเคมาสุดท้ายแล้ว fight นี้จบลงที่ชัยชนะของ TSM และเป็นเกมแรกครับผม TSM ชนะไปด้วยสกอร์ 38-35 ครับ
โอ้เป็น very epic game ครับแต่ว่า ไม่ได้ comeback โอ้โหน่าเสียดายจริงๆครับ
ยังไม่ very very epic เข้าสู่เกมที่ 2 ครับ Best of 2 นะ เกมนี้เป็น Liquid อยู่ Radiant ครับผม ส่วน TSM อยู่ The Die
มังกี้คิงครับ skill เป็น บอลเลสไตอุ้ยโอ้โห
อุ้ยฮุกเขาหน้าป้อมแล้วเจอรถครับผมตรงนี้ฟา stun แต่ว่าขาด1ติ๊กเท่านั้นสุดท้ายไม่รอดครับผม
เรียบร้อย แล้วมันยังไม่พอแค่นี้ไหลมาต่ออนาเลือดน้อยอนาเลือดน้อย
รถไถเซเบอร์ไลท์และขอ right click อีก2ที
โชว์ฮุกไปหนึ่งดอก ปึ๊บปึ๊บเอ้ยจ้าจ้าเรียบร้อย
ฮุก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  แม่นยำมากๆว้าวสวยงามแบบเปิดตัวสวยมากแล้วขึ้นเวล3แล้วครับรถเวล2แล้วเลนนี้เริ่มหนักขึ้นแล้วพลังในการ
โอ้โห
kill ของพวกเขาด้วยทางฝั่งของ TSM
เรียกว่าเลนบนกับเลนล่างนี่คนละ feel นะเลนล่างนี่คือสู้แบบดูเดือดฆ่ากันทั้งวันเลนบนนี่คืออ่ะเตะฟ้าไหมครับ
มาแล้วครับ ช่วงพิสูจน์ตนคืนแรกของนายซอกเกอร์นะเคลือบซื้อเวลาไว้ต่อมาไม่น่าจะรอดครับดูบู Arctic Burn ใกล้จะหมดหรือยัง
อุ้ย
ดาเซนชั่นตามต่อเลยดูบู ก็ถือว่ารับเท้าแทนตัวคอไปนะตรงนี้
เตะ อ่าฮะ
boost เงินให้ตัวเองนะจะได้แบบ item หลักมาไว้ด้านล่างครับเหลืออาณาคนเดียวอิสเนียไม่อยู่อาณาเลยตัดสินใจ
โอ้โอ้นะ
TP และชูริเคนมีไหมครับเซเบอร์ไลท์ไม่มีฮะ
ไม่ได้ครับมีคน warp ซ้อนรีบวิ่งก่อนครับปักมาซ้อนอย่างนี้ยังไง
มีทีมคอยเกี่ยวนะครับเกี่ยวทางด้านซ้ายไปโฮกตัดไปก่อนและก็
โหกไหม โหก
save ตัวเองออกไปได้มีเมคเก้ Creeping Fear Zone อีกหนึ่งทีด้วยจะ save ใส่แต่กลายไปเลยเมคเก้โดนเองครับคราวนี้กลายเป็น
โอ้โห
mid lane รับเท้าแทน offlane ครับผม
โอ้แล้วดูอ้อมาครับ
อย่าไม่รู้ตัวโอ้โหอ้อมมาจากข้างหลังว่ะยัดใบใส่แต่ว่า
เอ้า
damage จะพอไหมทุ่มมาปุ๊บเอามีคีป่าให้ความร่วมมือนะครับผมแคป slow ครับทิมาโด
ทีนึง
กดเกาะมาแล้วรีบ TP 3 2 1เกาะไม่แตก
โอ้โหนิดเดียวครับเป็น timing เกาะมาใหม่พอดี
ด้านล่างเซเบอร์ไลท์แปะ track เอาไว้แล้วดรีมคอยเกี่ยวอาณาได้อาณาหันมากัดฟื้นเลือดก่อนแต่เจอใบตัดไปครับผมฟื้นเลือดไม่ได้แล้วตอนนี้ปิดล็อตเองก็ไม่ได้ด้วยเหมือนกันมูนเมนเดอร์โดดมาเหยียบเติม damage ไปไบรอัลเก็บ kill อีก1 kill
ยังไงครับ
ปกติเลยนะบิสมาสเตอร์ดัน safe lane ฝั่งตรงข้าม แต่ว่าพอเจอบาวตี้ปุ๊บต้องยอมมาครับโดนจ่ายโฮกไป
โอ้โหสเต็ป
เสร็จแล้วมูนเมนเดอร์มารอช่วยจังหวะ2ครับผมฟา stun โฟกัสที่ด้านใส่ล้วนๆบ็อกซี่ยังไม่มี Mystic Flare เลยตรงนี้
โหถึกมากบอดี้ฮันเตอร์
ต่างคนต่างถอยก่อนครับ offlane ทั้งคู่เซเบอร์ไลท์วิ่งจูเข้าป่าไปส่วนบ็อกซี่มีแต่โบเติม damage เท่านั้นดูบูมาเติมไฟด้วยแล้วไม่เคเปิด Ascension มาครับตบปักใบปักจี้ทางด้านของไบรอัลแต่มีเคลือบ heal จากดูบูครับผมกลายเป็นไม่ตายคาใบนี้แล้วเคิร์สสวนไปจับ2ได้ไป off เอาจัดการบ็อกซี่ก่อนครับผมออกมาจากสถานการณ์ตรงนี้ได้แล้วสปินเทอร์บาร์โดน2ไปต่อที่อินเซียที่โดน track เอาไว้แต่เมื่อกี้มังกี้ฟาดไม่โดน ทางด้านเมเก้นะเมเก้ก็ถอยไปได้ด้วย move speed ของเขาครับผม ผมเริ่มรู้สึกว่าตอนนี้มันกลายเป็น บีสมาสเตอร์ข้างบนเนี่ย เล่นไม่ได้ละ
อืม
เจอทั้งไวเวนยื้อทั้งบาวตี้ดรีมคอยจับและมี
โอ้โหเรียบร้อย
support รอที่จะ CC ต่อครับผม stun แปะ tag kill อีกแล้ว kill หนึ่งมีมูลค่าประมาณ500
อิ่มครับ
up เลยนะ
ใช่ครับ
แต่พอมีบาวตี้ปุ๊บเนี่ย1 kill 500 up อินสเนียโดดมาจับได้มูนเมนเดอร์และ Mystic Flare combo บวกกับใบครับผมแอมเวทจัดเต็ม
โอ้โหกว่าจะตายตัวหนึ่งต้องใส่เต็มครับ
ระวังตัวไว้ปัก เรามีสกายนะไปได้
นี่ครับผมโดนไล่เรื่อยๆ แล้วดีมคอย
ว้าวทีมคอยแปะ tag อีกแล้วแล้วบีสมาสเตอร์ครับผมพอดันลึกปุ๊บนั้น
โอ้โห
ก็โดนรุมกระทืบทันที item มาไม่ตาม timing แน่นอนใช้คำนี้เลย
พอโฮก็เจอโคเอมเบรสกัน damage กายภาพทำอะไรไม่ได้ครับผม
บาลตี้ทักครับอ่ะรู้จักไหม
ครับ
บาลตี้ทักครับ ทีมคอยอ้าวแต่เจอทุ่มแล้วตรงนี้เปลี่ยน turnaround fight ครับผมไบรอัลใบสวนอินเสเนียไปไม่สามารถ unleash จัดการตัวคอได้นะ
ไม่มีเงิน
และมีวิชั่นบีสมาสเตอร์เปิดให้เจอดูบูปิดปากแนวหลังก่อนรอบนี้ดูบูต้องตายบัตรชุดเข้าไปเรียบร้อย
โอ้ย เราไล่ต่อ
ได้ดูบูเสร็จปุ๊บตรงนี้ hook ไม่โดนนะผมแล้วมีปักเข้ามาที่ด้านหลังแต่ว่าตรงนี้มิสติกแฟร์ combo อัดใส่มังกี้เต็มข้อเสียมูเมนเดอร์ไปด้วย
โลแรกเป็นโลที่สำคัญด้วยสำหรับ TA นะ
อ้าวจับได้เป็นปักว่ะตรงนี้ไม่ปักครับตรงนี้เป็นสกายนะปักจับได้ดรีมคอยครับผมแล้วกัดทางด้านบาวตี้เซเบอร์ไลท์เซเบอร์ไลท์แปะแตกแล้วมี move speed แต่ว่าโดน hook กลับมาเคลือบ heal แล้วแต่มันไม่พอเพราะว่ามันถ้ามี damage เวทลงก็คือตาย
โอ้โหโดนมิเทอร์เคิร์ส
นั่นมันคือทางด้านรอดนั่นเองและเคิร์ดจับ2อาณาโดนต่อยยับยับครับผมจากเพื่อนตัวเองไม่แค่เป็นทางด้านดูบู double kill ครับแต่ว่าอาณาไม่ได้อยู่กับใครเลยและเทมป้าแท็บทักทายไป
โอ้ย โอ้ย
TSM ทักครับรอบนี้แปะแท็กไปแล้วคุณมีจิสเหรอแต่ว่าคุณออกจากผู้คงได้หรือเปล่าคุณเดินช้าคุณออกไม่ได้
โอ้ตายหนึ่งชีวิต
และก็ขันไปกัดฟื้นเลือดก่อนยื้อให้นานที่สุดนะผมทีม
โอ้
please come
ยังไม่มาอีก
มาเร็ว
<laughs> แล้วดูครับลูกตีอยู่ลูกตี slow มูนแมนเดอร์โดน
อุ้ย
slow แต่ว่าน่าจะกระโดดออกไปได้ครับไม่น่ามีอะไรเสีย Aegis ฟรีเลยครับโดน pick off ช็อตนี้นะ
เดินมาโดน trap slow พอดีนะอ้าวแล้วอาดายังอยู่ตรงกลางต่อเลยครับแปะทางด้านวิชเบลดไปฟาสตันจากมูเมนเดอร์และเลือดไหลหมดตัวจากรถของตัวเองครับผม
อุ้ย อุ้ย ตายไปเลยครับ TSM ไม่กลัวคนซ้อนเลยแม้แต่นิดเดียว
เอาละครับบาวตี้ทักครับมาอีกแล้วโอ้ยแล้วเดินเขา
โอ้ยไม่ทัน
trap สองคนด้วยแย่แล้วตรงนี้โอ้โหชูริเคนโดน2ฟาสตันโดน2 ละลายไปเลยบ็อกซี่กดโกซื้อเวลาไว้ตรงนี้มิสติกแฟร์ใส่สวนกันไปแต่ว่าไม่มีใครตายครับผมเมเก้เองใบท่านเซเบอร์ไลไว้เซเบอร์ไลบอก
เรียบร้อย
space เพื่อนๆที่เหลือยังอยู่ได้ครับผมมูเมนเดอร์ก็วูคงโซนเอาไว้แต่ว่า
บุกเข้าไป
hook ได้ดูบู curse แล้วแต่ว่าโดนรถไถจนตายตรงนี้เป็นจังหวะของเมเก้ครับผมได้ต่อยมูเมนเดอร์สวนไปมูเมนเดอร์ไม่รอดเช่นเดียวกันและเป็น TSM เสีย3ครับผม fight นี้มูเมนเดอร์กับเซเบอร์ไลท์ถอยออกมาไม่ได้นะยังมีคลิปปิ้งเฟียใบนานมากจนตายเหมือนกันเพราะนี่คือช่วงกลางคืนนะถึงแม้ว่าจะมีลิงเคนครับผมก็ไม่ช่วยจากคลิปปิ้งเฟียอยู่ดีแล้วเป็น
โอ้มาเลยครับช็อตนี้
triple kill เมเก้ครับ
โอ้ดูดิใบวิสุดท้ายได้ฆ่าไปอีก
เอาละดูบูโดนจี้ครับรอบนี้แต่มีฟอร์สตาร์ผลักมันนี่โอ้ดีสองที่ตายเลยอย่างทิมาโดและแบบนี้รอโกสหมดครับผมโกสหมดเมื่อไหร่ตรงนี้ดีมคอยจับ2อยู่นะทิมาโดค่อยๆจ่าย
เอาโดดเข้ามาครับ
damage ไปเรื่อยๆเมเก้ก็คีปปิ้งเฟียไปครับผมได้มูเมนเดอร์ไปเพิ่มอีกหนึ่งคนส่วนไซนั้นไม่รอดสปินเทอร์บลัสเติมเซเบอร์ไลท์ double kill ครับผม และนกมาเปิด
โอ้ย
vision แล้วเจอดูบูจี้ดูบูดูบูฟอสหนีมาแล้วเจอ Mystic Flare ดูบูตายดีดูบูมี buyback นะมูเมเดอร์จ่าย BKB แต่ว่าสู้ damage ของ 3 ตัวที่ลุมตรงนี้ไม่ไหวครับผม BKB ไม่ช่วยเลย
แล้ว TA แลดอยู่ครับตอนนี้อุ้ยโอ้โหแล้วยังบวกต่อ
เจอใบละ hook อ้าว hook พาอินเสเนียออกไปได้อินเสเนียโดน burn จากวิชเบรตตายอยู่ดีตอนนี้ปักโดนคอกแล้วครับด้วยคลิปปิ้งเฟียตามต่อได้โฮกแต่ว่าทิมาโดไม่สนใจทั้งสิ้นทิมาโดโฟกัสที่บาแลกครับผม
โอ้โดนตัดนะครับ
ตีแรกอย่างเดียวเท่านั้น ana TP มาและเฮอริเคนดีนาก่อนแต่ว่ารีบ warp หนี
โอ้โหออกไปได้นะ แต่สงสาร support จริงโอ้ยโอ้โห
มาถึงมูนเมนเดอร์เปิด vision แล้วได้บ็อกซี่สกายครับผมตายคาฟิลศักดิ์สิทธิ์ไปวูคงคอมมาน
ไม่ไหวนะต้องออกกันครับอุ้ยแล้ว hook โดน
แล้วฮุกเอาได้มูนเมนเดอร์เหมือนกันแล้วกด BKB ไม่โดนเวทแต่ว่า damage summon Beastmaster แทะจนตายครับผมซับตายคู่ไปตรงนี้เคิร์ดจับแต่ว่านายซ็อกเกอร์หนามากๆแล้ว right click ของ ana ไม่ได้แรงครับผมเมเคเลยไม่มีปัญหาอะไรแล้ว
อุ้ย hook โดนอีกแล้ว
ana blink มา hook ได้ดูบูอีกเอาจังหวะนี้ blink hook สวยๆครับผม ana pick off ไป2 support ในขณะที่2 support TSM ไม่มี
เอทีเอทีเอ
buyback แล้วใบแบบยาวๆใบยาวมากๆจาก Creeping Fear คลายแบบต่อต้านไม่ได้แล้วถ้า
โอ้โหมาแล้วครับ
hook นี้โดนปักอีกนี่คือเละเลยนะ TSM
โอ้โห
โอ้แบรลมาแรดรอบนี้และมาละ
เอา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 
ศัตรูธรรมชาติครับผมแต่อะไร ซ้อนในซ้อนอีกทีนึง
ไม่โอ้โหถึงแต่ว่าไม่มี slow
แต่กลางคืน ไม่มีครับมีแค่
อุ้ย ไม่มี slow แปลว่า
ไปแล้ว Mystic Flare กับกัด combo
โอ้ มาถูกเวลามากครับนาตอนนี้ มอลตี้ไม่กล้าแท็กเดี๋ยวโดนแท็กสวน
เฮ้ยด้านล่างมาอีกแล้วครับมันมาแรดบ้านอีกแล้วแล้วดิมคอย cancel TP แต่ว่าไม่โดนกลายเป็นอะไรอนาบิงมาจะกัดไปอ้อครับผมตรงนี้
ถือว่ากาดไปครับเพราะมีเบส
และโดน slow อย่างหนักกลับไม่ได้ต้องทุ่มหนึ่งจังหวะ
โอ้โห
save จากทางด้านมาซี่แล้วแต่ว่าสุดท้ายปัสมันเดินช้ามากๆครับผมโดนแปะ move speed ได้อีกออกมาได้และ damage พอไหมโดนใบครับผมเสียจิสปีดล็อตตัวเองไม่ได้ แล้วเมื่อกี้เพื่อนๆ TP กลับไปเลนล่างเลยนะต้องรีบตามมาซ้อนตามมาเติมครับผม
โดนโซแก้รัวๆครับ แท็กเริ่มเป๋ๆอ้าว
ด้านล่าง 2 รุม 1ครับผมแต่ว่าปัชหนามากๆแล้วกัดฟื้นเลือดตรงนี้แถบติดใบกัดไม่ได้
เริ่มไม่ลด 1-1
ทีมอยู่ไหนทีมกำลังจะมาจากเอาโพสครับผมตอนนี้แล้วเฮอริเคนไปดีดจิ้ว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 ตายดอกสุดท้าย63
โอ้โห
SP ครับผมที่มาโด
เว้ยเราจะสู้โดยที่ไม่มีพัชจริงๆเหรอ
โดดมาตรงนี้อุ้ยแจ๊ะหนึ่งทีบ็อกซี่แทบตายครับผมบ็อกซี่ใบคุมบาวตี้แบบนี้
อ้าว ต้องหนีแล้วครับ
ปักสบายแล้วครับแล้วปักก็เข้ามาเติมต่อจากที่มูนเมเดอร์เซตไว้ให้แล้วได้อินเสเนียเพิ่มไปอีกหนึ่งคน
โอ้โห ana นี่
แล้วดีมคอยเกี่ยวบ็อกซี่บ็อกซี่โดนแปะแท็กแล้วใบอัดหน้า
โอ้โห
double kill ไบรอัลพร้อมกับ แทร็กคิว
เกมพลิกอีกแล้วเป็นบัตรทอนครับมังกี้
วาร์ปมาเก็บอีลู แล้วกด smoke ครับ liquid
อยากสู้จะจัด ไมซ็อกเกอร์
บอททอนมาแล้วแล้วบอททอนก็คือแบบใส่ปัสด้วยแล้วนี้มาถึงดูบูโดนล้วงตายอย่างเร็วมี
อ้าว
buyback ครับผม ล่อ Dark Ascension มาได้นะแลกกับชีวิตดูบูและ creep เลยล่างสูงอีกแล้วเปิดทุกอย่างครับผมที่รี damage ได้ side kick unleash Dark Ascension ต่อยโรชาน ให้ไวที่สุด
โอ้ยเขารู้นะครับได้ยินเสียง
ออฟมาเช็คและเมเคไปได้เป็นด้านของเซเบอร์ไลท์และดูบูบายมาครับดีมคอยจับได้ตรงนี้เป็นเมเคเมเคล่อดีมคอยไปแล้วแล้วเมเคหนาวมาด้วยแล้วโดนเคิร์ดจับเอ้าแล้วโลตัสซอฟสะท้อนเหมือนกันว่าแต่ว่า
เซอร์ติ โอ้ย
damage ไม่ค่อยจะมีทั้งคู่ผมแต่ดูบูโดนคอเกือบตายเคลือบฮิวตัวเองไว้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยว die back ครับ
โอ้โห โลตัสโอฟทำแสบเลยครับช็อตนี้ฟอร์สโลเลยครับตอนนี้ TSM และ creep กำลังไหลเข้าครับทั้งล่างทั้งกลาง
ไม่มี Dark ไม่มี Dark Ascension ครับแล้ววูคงโซน โอ้ยเจอจิ้มเข้าไป
บ็อกซี่เล่นแบบระเบิดตัวเองแล้วครับโอ้โหวิ่งออกไปได้จังหวะสุดท้าย
เจอชูริเคนจินาดะแล้วเรียบร้อยครับโลชาร์จตัวนี้โอ้
หนีเลยครับ
ไม่โดนเลยทั้งสิ้นและกลายเป็นไบรอัลมาจี้ปัชอาณา
ana มี BKB แล้วนะ
อินสเนียช่วยครับผม save ออกไปก่อนครับผมทุ่ม save อาณาจะ hook สวนนะแต่ฝั่งนู้นมีจิสกับชีสนะและปาร์เกอร์ออฟเอื่อยๆมาจี้ใครดีอ่ะแปะวิชเปดไปชูริเคนทอสจินาดะ
อุ้ย
และโดนฟาด stun เต็มข้อติด เบอร์เลือดของรอตตัวเองครับผมตรงนี้เมเคเข้ามายัดดูบูด้วยวอยไปแล้ววอยปิดทางด้านของดูบูได้ดูบูได้ back ตัวนี้ Mystic Flare combo แต่ว่าบาวตี้หนามากๆกว่าจะตายใช้เวลาสักพักเลยแล้วเป็น double kill เมเคผมสู้บริเวณหน้าป้อม อานาบิงเซนมาแล้วเมเคดาเซนชันเปิด
โอ้ย
map มาปุ๊บ
อุ้ย
กระแทกหน้าเจอเซเบอร์ไลท์ครับตรงนี้แล้วดรีมคอยเกี่ยวไป พยายามเท damage ทุกอย่างแต่เซเบอร์ไลท์เซเบอร์ไลท์แน่นิ่งและเคลือบ heal ซื้อเวลาไว้เมเคตรงนี้เจอดรีมคอยรอบที่2ครับผมแต่เมเคยังคงหนาได้อยู่หนาได้อยู่แล้ว
เอ้า ยก
hook save ออกมากิน
โอ้
save ออกไปครับผมอานา
เซฟได้สวยครับ
ด้านบนเจออานา อานาเจอประคับ BKB ไปแล้วดรีมคอยทะลุ BKB ครับทุ่ม save แต่ว่าติด stun นะกลายเป็นอินสเนียแลกชีวิต save อานาออกไป อานา
อุ้ยฮุก
hook แต่ว่าไม่โดนมูเมเดอร์หลบได้ก่อนตอนนี้เท damage ใส่อานาแต่ว่าเมเคมาด้านหลังครับผมแล้วยัดทุกอย่างใส่ไบรอัลไบรอัลมี force หนีไปได้แล้วโฮกย้ำอีกหนึ่งทีเพื่ออาจจะแล้วบ้านไบรอัลให้ได้มีเคลือบ heal จากดูบูแล้วเคิร์ส save สุดใจไม่ให้ไบรอัลตายสุดท้ายแล้วไบรอัล
โอ้โหเซฟอีก
ออกไปจาก fight ได้ครับผมแล้วเมเคเองก็ไม่ตายเช่นเดียวกันนะตรงนี้
อุ้ยโดนยก เทียโดนลุมครับตอนนี้เทียโดนลุม
ทิมาโดเกาะจะแตกแล้วแย่แล้วครับทิมาโดโดนเข้าถึงตัวแล้วและมีดีวายใช่ไหมขอหน่อยสิขอหน่อยสิเมเกวิ่งมาโฟกัสที่ด้านของทิมาโดทิมาโดยังมีเอจิสอยู่มูเมนเดอร์วูคองโซนและเจออิสเนียทุบออกจากวูคองครับผมในขณะที่ทิมาโดนั้นขึ้นมาตั้งหลักที่
ดีวายตก
high ground และมูเมนเดอร์ตายไปตรงนี้เฮอริเคนดีแต่อานามีโกสและโลตัสซอฟครับผมโฮกสะท้อนกลับมาตรงนี้ hook เซเบอร์ไลท์ไม่โดน
เทียยังสู้อยู่ครับเทียยังสู้อยู่
โดดมาหาด้านเซเบอร์ไลท์ทิมาโดบอกไปแล้ว
โอ
ไม่อยู่ครับผม
้
fight นี้ถ้าโดนเข้าถึงตัวอีกเป็นเรื่องครับผมตอนนี้ก็ถือ item ที่สำคัญที่สุดอยู่
อุ้ยอุ้ย
และ solo kill ครับผม
อุ้ย โอ้โหดีมคอยมาไม่ช่วยครับ
ไบรอัลมาซ้อนดีมคอยแต่ว่าหลาย damage มันไม่พอมันคนละเรื่องกันเลยที่มาโดมาช่วยแล้วโอเคมีเมลแบชครับผมเลเวล
โอ้ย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 
30 แล้วนะตอนนี้พยายามหนีและมีไซมาซ้อน
อินคีป โอ้ย
และตรงนี้คีปปิ้งเฟียไล่ท่านั้นปักออกไปได้ครับ
ยังไม่ตายครับ
ด้านหลังมิสติกแฟร์เอาไว้แต่ปักก็โดนจับอยู่ดี
อ้าว เล่นเยอะเกินครับ นึกว่าจะโดนถล่มไปยับอุ้ยอุ้ยเอ็ก
มาแล้วเฮกซ์และ Mystic Flare combo แต่ไม่ตาย BKB สวนมานามากัดทะลุ
โอ้โห
BKB ครับผมแล้วต่อยต่อย2ที่เมเคบิยอนก็อตไลท์ครับผม 11 2 15 damage TSM เริ่มไม่พอและดาเซนชั่นมาครับผม
อุ้ย อุ้ย Bounty Hunter อุ้ยอุ้ยเอ้าเอ้า
นกเห็นแล้วและโดนกัดทะลุ
เรียบร้อย
BKB เซฟอะไรอู้ไม่รอด damage คนละเรื่องเลยครับ
หมายถึงเกมครบ1 ชั่วโมงครับผมแล้วก็ tier 5อุ้ย
แต่ว่ามันมีไฟเลยล่างแล้วกัด
อุ้ย
Mystic Flare combo ที่มาโดเลือดต่ำมากๆและ blink ออกไปได้ผมด้วยพลัง BKB บวกเกาะนะ
โอ้ไม่ตาย
ที่มาโดรีบ warp ไปเติมเลือดก่อนส่วนมูนเมนเดอร์โดดลงมาปุ๊บเคาะ bash ครับผมสาย ana จ่าย BKB ไปแล้วตอนนี้ที่มาโดเติมเลือดก่อนเลยเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่อาบิซอลแล้วล้วงดูบูดูบูตายมี buyback อยู่นะเอจิสยังอยู่ครับผมแต่เอจิสจะหมดแล้วภายใน2วินาทีตรงนี้อาณากัดส่วนนั้นมูนเมนเดอร์เสียไป2 support ครับผม
TA ไปรัดบนครับคนรีบมากันหมดเลยรีบเช็คเพราะว่ามีนกเห็นอยู่ครับ
เฮ้ยแย่แล
นกพ้ร้อมจะเล่นงานคุณแล้วซื้อเป็น Refresher ครับ
ว ของอะไรมาส่ง เติม Refresher แล้วตรงนี้
อุ้ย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 
ทีมาโดมายัด Nullify แล้วอุ้ย Warning River ครับผมวงใหญ่
ไม่มี BKB ไม่มี BKB โอ้โห
รี damage อัดทางด้านเมเคไปได้ปิดคิวเมเคไป100วินาที ตื้อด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 ื้อเอ้ยจะ
<laughs> โอ้ย
TP แล้วโดนตัดครับผมโดยชูริเคนเซเวอร์ไลท์บอกทำงานแล้วตอนนี้ โป๊กเขาทีมาโดวิ่งไปที่บ้านแล้วครับตอนนี้อันแน่ไม่มีคน
รีบวิ่งไปรีบวิ่งไป
กลับอย่างนั้นเหรอดีมคอยเกี่ยว2แล้วเบิร์สบ็อกซี่อย่างไววูคงจับทางด้านนายซอกเกอร์กับปาชไว้ปาชมากินนายซอกเกอร์แล้วทีมาโดวิ่งไปที่บ้านนะผมตรงนี้บ็อกซี่รีบ
เฮ้ยกัดสวยครับ
buyback มาเพื่อไล่ทีมาโดไปก่อนแล้วเคิร์สจับอีก
อุ้ยติด
เคิร์สหมดเวลาแล้วคีปปิ้งเฟียสวนกันไปแต่ว่าปาชนั้นติดอยู่บนหน้าผาโอเคมาซี่ช่วยทุ่มออกมาให้ครับผมแต่ตอนนี้ นายซอกเกอร์โดนผลักไปผลักมาเหวอไปเหวอมาไม่ได้ขยับเลยแล้วออฟอัดใส่หน้าได้อินเสเนียไปอีกหนึ่งคนด้วยเหลือกัน3ต่อ5ต้อง buyback มาครับทางด้านของเมเคและมิสติกแฟร์โซนไล่ออกไปแต่อาณาไม่ไหวแล้วอาณาก็ต้อง buy ด้วยเหมือนกันดูทรงแล้วแบบนี้เพราะคนมันไม่พอเสียโซนเปิด vision ไปครับทางด้านของ TSM อาณาบิงฮุกแล้วได้ปัชแต่ว่าปัชอาแต่ทางด้านปักนั้นบิงออกไปได้ฟาตันตัดทางด้านอาณาไปก่อนสุดท้ายแล้วเมเคตามเข้าไปจัดการไฟเอามาให้ครับผมแลกด้วยชีวิตของเขาอาณาเองโอ้โหไม่ไหวว่ะ
อุ้ยฮุก อุ้ยโดน
damage แบบเวอร์มากๆเจอทางด้านของเทมป้าจิ้มยับยับผมดูบู
โอ้โห
double kill เทมป้าที่ BTY ไปต่อและเมลแบชครับผมตบทางด้านของไซหนึ่งคนเหลือเป็นบ็อกซี่ดันไซ buyback กลับมาทางฝั่ง TSM ก็ buy มาอีก2คนนะผม
โอ้ tier 5ดิฟ
ใครที่ตายก็ buy มาให้หมดแล้วโหกไปได้มูนเมนเดอร์มาแต่ว่า2คนครับผมต่อ5คนครับผมเขา buy มาโถมต่อด้วยสุดท้ายไม่ไหวครับใส่เหลือเป็นบ็อกซี่วิ่งมาได้ถึงน้ำพุเลยและเป็น team wipe ส่งท้ายเกมนี้และเป็น TSM เอาชนะไป2-0 ในโคตร big match เปิดวันแมตช์แรกของทัวร์นาเมนต์
โอ
Riyadh Masters 2022 ผม
้ เดบิวต์ไม่ค่อยสวยงามครับ Liquid โดนตบไป 2-0 นะครับ แล้วเป็น เกมที่เรียกว่าวัดเชิงวัดกึ่นกันแบบสุดๆนะ